เขาบอกว่าถ้าเอาออกซิเจนออกเนี่ยคือตาย แต่เนี่ยอยู่มาได้อีกตั้งเก้าเดือน ไม่เป็นไรไง อืมอืม
ฟังนะ มันอยู่ที่เราสองคนแล้ว แล้วพ่อล่ะ
เลิกกันแล้วจ้ะนานแล้วจ้ะ
ไปนานแล้ว แล้วตอนนี้คืออยู่กันแค่สามคน
ใช่
เคสแม่ ตอนนี้มันไม่ใช่แม่ แต่มันเป็นพลังงานของวิญญาณสัมภเวสีอยู่ในร่างแม่ ทีเนี้ย ถ้าเกิดว่าให้ทางรายการเราช่วยเนี่ย เราช่วยได้แต่ มันต้องแลกกับการ สูญเสียแม่ มันเป็นไงถึงต้องส่งมารายการกู้ซ่าปลอดภัยอ่ะ
คือแม่นอนนานไป
กี่วัน
เก้าเดือนเข้าเก้าเดือนแล้วครับ
แต่เก้าเดือน
ตั้งแต่หนึ่งพฤศจิกา
แม่เขาง่วงหรือเปล่า
น่าจะง่วงครับเห็นเขากลด้วยครับ
เหรอคนด้วย
ใช่ กลตลอด
ไม่ตื่นไม่หือไม่อือ
ไม่เรียกก็ไม่ลุกเรียกไม่รู้สึก
ขอโทษนะแล้วกินยังไง
ทางสายครับอาหารปั่น ตามที่หมอโรงพยาบาลแนะนำ
คือเราได้ข่าวว่าหมอว่าถ้าถอดเครื่องช่วยหายใจอ่ะแม่เราจะตายไม่ใช่เหรอ
ใช่ครับ
ใช่ไหม
ใช่ครับ
แต่เราก็ถอด
ถอด
แต่แม่ไม่ตาย
ไม่ตายหายใจเอง
หายใจเอง
ครับ
แต่ตอนอยู่โรงพยาบาล
ไม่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 ได้หายใจใช้เครื่องหายใจ
แต่หมอเขาบอกว่าถ้าถอดปั๊บตาย
โอกาสไปสูง
ทำไมแม่ถึงไม่เป็นไอ้คนดีวะ พี่แล้วเมื่อกี้พี่บอกว่ามันมีคนพระทักก็คือบอกว่าอะไรอ่ะ
คือเหมือนมีคนมานอนข้างๆ
อ่ะแล้วมีใครทักอีกอ่ะ
มีผู้ช่วยพยาบาลทำแผลแม่
เขาเห็นอะไร
เหมือนมีคนมานอนข้างๆเหมือนกัน
ลักษณะเป็นไงตรงข้างๆหน้าตายังไง
เขาไม่ได้บอกครับเหมือนก็เหมือนกับเหมือนว่าผม
หน้าตาเหมือนไอ้คนนี้ ไอ้แจ็คใช่ไหม
ลูกไอ้แจ็คไอ้แจ็คลูกพี่กูลูกพี่กู ลูกพี่ลูกพี่ลูกพี่แจ็ค
ถอดหมวกเลย
ลูกพี่แจ็ค
ถอดหมวกเลย
เฮ้ยถอดหมวกให้เขาหน่อยดิรายการอ่ะ
ครับไอ้เหี้ย เบาหวานกับความดันแดกไอ้เหี้ย ไม่ใช่ผี
มันโรคตับไอ้เหี้ยตับแข็งแดกเหล้าเยอะ
ไปพี่พาดูหน่อย นะครับ
แม่นอนอยู่ที่บ้าน
ไหน หมอไพศาลมึงลองเข้าไปดูก่อนดิ
เข้าไปดูมีมีแสง
หมอไพศาลครับ
ไหลอยู่เลยนะ เฮ้ยเขาดูเหมือนแบบเป็นคนปกตินะไอ้หมอปูไปไหนน่ะ
ขอให้พี่มาเช็คก่อนพี่
อ๋อเช็คก่อนเหรอดูแล้วเขาปกติหมอปลาเคลียร์ดิ
ภาพปกติเรียกเขาลุกขึ้นมาเดินเนี่ย
ป้าชื่ออะไรนะป้าชื่ออะไรนะ
พิมพรครับ
ป้าพิมพรสวัสดีครับสวัสดีครับ
ก็ปกติก็เรียกเขานั่ง
หน้าเขาสดใสนะ
พี่ปลาสัมผัสได้ไหม
หมอปลา
ไกลแล้วพี่
กูเข้ามากูแย่
เอาเอาเหรอ มาแล้วมันแย่แล้ว
ลงลงไป ลงลงไป
ชู ที่ชุด
เป็นแบบสัมผัสอะไรได้บ้าง
บวก กูแย่ ตอนเนี้ยกูมีอยู่อยู่สองอย่าง ที่กูสัมผัสตอนเนี้ย ผี
กับ
กับทนายหิวแสง กูไม่รู้ว่า
มึงก็ยัง
คืออะไร
ยังมีอารมณ์เล่นนะ ท้องกี่เดือนแล้วที่จะอ้วกเนี่ยท้อง ไอ้สงสัยมีจริงสงสัยมี เออมันมันนั่นละ
มึงไม่ต้องเสือกเลยแจ็คเมื่อกี้กูให้เขาเป็นไม่เข้า
มึงหลบไปเขาอยู่ในเฟรม แสดงว่ามี เฮ้ย แต่แกรู้สึกนะ
ใครดูแลครับตอนนี้
ผมกับพี่สาวครับ
สองคนเรียกพี่สาวนะ
จอย
พี่สาว
ถอดไหนเลย
ฟังฟังหมดแล้ว
ผมมุดไปเรื่อยๆ
ไม่เป็นไร
มาแล้วมาแล้ว เขารู้สึกเลย
อืมอืม
ฟังนะครับ มันอยู่ที่เราสองคนแล้ว แล้วพ่อล่ะ
เลิกกันแล้วจ้ะนานแล้วจ้ะ
ไปนานแล้ว
แล้วตอนนี้คืออยู่ไม่แค่สามคน
ใช่
เคสแม่ ตอนนี้มันไม่ใช่แม่ แต่มันเป็นพลังงานของวิญญาณสัมภเวสีอยู่ในร่างแม่ ทีเนี้ย ถ้าเกิดว่าให้ทางรายการเราช่วยเนี่ย เราช่วยได้แต่ มันต้องแลกกับการ สูญเสียแม่
ถ้าที่อยู่นี้ไม่ใช่แม่ผมพร้อมจะแลกครับอยากให้แม่ทรมาน
อ่ะ
ไม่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 ต้องไม่ต้องไม่ต้องปิดหรอก คือผมบอกแล้วถ้าให้เราเราช่วยวันนี้ คือเรามาเนี่ยเราไม่ได้มีวัตถุประสงค์ที่ว่า ยังไงอะ เรามาช่วยทั้งสองทางเลยคือถ้าทางตัวของคุณน่ะยินดีให้เราช่วยเราก็ยินดีช่วยแต่ถ้าคุณว่า คุณลำบากใจ เราก็จะไม่ช่วยแต่เราบอกแล้วว่าช่วยแลกกับการ
สูญเสียแม่
สูญเสียแม่ ได้ร่าง เอาไปฌาปนกิจเท่านั้นเคสนี้
จ้ะ
คุณลองคุยกันก่อน คุณมีเวลาคุยกับ
เหมือนเขารู้สึกตัว
เขาบอกว่าถ้าเอาออกซิเจนขาดเนี่ยคือตาย แต่เนี่ยอยู่มาได้อีกตั้งเก้าเดือน
นะเพียงแต่เราเอาพลังงานวิญญาณที่ในตัวแม่ออก ร่างเขาจะไปแต่อันนี้ต้องใช้ระยะเวลาประมาณไม่เกินสามอาทิตย์
ถึงถึงจะไปอย่างเงี้ย
ถึงจะไปแต่ถ้าเอาไว้ก็อีกหลายปี แต่ทุกอย่างคุณก็ให้อาหารเหมือนเดิมทุกอย่าง ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงเคยให้อาหารเคยให้น้ำยังไงทำเหมือนเดิมทุกอย่างแต่จะอยู่ระยะเวลาแค่ ประมาณนั้น ผมขอสายสิญจน์ ขอธูปเทียน ได้ยางกำไว้
โยโย่ ทำให้ยาย ผมก็ไม่เคยว่า ขอให้ยาย หายนะ
เดินได้หน้าอยู่
นะยาย
แกไปไม่ต้องแกไปนะแกมีลูก
ไม่ไม่ยายโหแล้วเนี่ยแกหยิบอยู่เลยเนี่ย เนี่ย
พี่เอ๋ชอบเป็นไหม
ความจริงอ่ะเขาให้ใช้น้ำมะพร้าวอ่อน
กลัว
แต่ความจริงอ่ะมันไม่เกี่ยวว่าต้องเป็นน้ำมะพร้าวอ่อนหรอกขอให้เป็นน้ำมะพร้าวเพราะน้ำมะพร้าวเนี่ยมันเป็นน้ำที่บริสุทธิ์เพราะมันอยู่ในลูกมะพร้าวเรียกว่าเป็นน้ำบริสุทธิ์มันไม่จำเป็นว่า อ่อนหรือแก่ เพราะแก่บางคนกะโหลกกะลาอ่อนบางคนให้ความรู้ความสามารถดีไปพวกแก่กะโหลกกะลา
กูรู้มึงหมายถึงใครกูรู้
ก็น้ำมะพร้าวเนี่ยล้างหน้าแม่ เอาเช็ดหน้าแม่แล้วก็ นะโมสามจบ กายกรรมวจีกรรมมโนกรรมขออโหสิกรรม ใครที่สนิทกับเขาอยู่บริเวณนี้มาอโหสิกรรม
พี่น้องเขาว่า
ญาติพี่น้องของป้าเขา
ชมกันสดๆแบบนี้เลย ประมาณเที่ยงคืนตีหนึ่งหลายๆช่องครับคุณผู้ชม ดูกันยาวๆฮะ แล้วรีบพิจารณานะครับรับแชร์ครับไม่ได้มีเจตนาจะชี้นำนะครับ
ใช้สี ทำให้แกกิน
ไฟไหม้เต็มแล้วครับอยู่ไม่ได้มีแต่คนรอบบ้าน
เออ
ใช่ไหมครับหมอ
ใช่ใช่
รอบบ้าน
พอแล้ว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  แกชื่อมันเปลี่ยนชื่อแล้ว
คือเป็นนี่แต่คนรอบบ้าน ผมรอบบ้าน
เออนามสกุลนะ คุณพรนะครับ อาไปเทคนต้นไม้เลย
มีคนต้นไม้ครับ
คงไม่กี่วันหรอกพี่ นี่ก็เป็นอีกเคสหนึ่งอ่ะซึ่งเอาตรงๆอ่ะทีมคู่ซ่าเราก็ไม่ได้อยากทำพิธีกรรมแบบนี้หรอก เราอยากจะทำพิธีแบบให้เขาหายให้เขาดำเนินชีวิตได้เหมือนคนปกติแต่บางครั้งการช่วยเหลือคน การปลดปล่อยการพัฒนาการไว้เนี่ย มันก็จำเป็นถึงแม้ว่าสิ่งนั้นน่ะมันจะขัดกับตัวเรา แต่อย่างว่าครับ เหมือนตายทั้งเป็นน่ะเอาไว้เขาก็ทรมาน เอ่อ เสียใจแบบครั้งเดียวมันดีกว่าลูกเข้ามามองแล้ว เหมือนแม่เขาอยู่ไหนก็ไม่รู้เหมือนร่างใครก็ไม่รู้ มันก็ต้องยอมรับ กรรมในการช่วยคนทั้งๆที่ไม่ได้อยากทำนะ แต่ ก็ต้องฝืนทำ เพื่อไม่อยากให้ร่าง เขาเนี่ยทรมานแล้วก็ลูกเขาเนี่ย ทรมานมากกว่าร่างอีกหลายเท่าพันเท่า
ก็ ก็ยายก็คงน่าจะได้ปลดปล่อยได้ไป ทนายระดับประเทศจุดธูปทุกงานกูเนี่ยทุกงานเรื่องผีเนี่ยมีหน้าที่จุดธูป จำได้แล้วสิบหกชั้นฟ้าสิบห้าชั้นดินสิบสี่ชั้นบาดาล ถามมันดิว่ามันให้ปักตรงไหนอีก เฮียจริงๆ มึงทำกับทนายระดับประเทศขนาดนี้ได้ไง อะไม่ใช่มาฟ้องภายหลังนะ เออเนี่ยแหละ ใช่กูเรียนมาตั้งเยอะมาให้จุดธูป
อ่ะทุกคนอาจจะตกใจเฮ้ย เขากลับมาได้ยังไง
ยังมีชีวิตอยู่
ไม่ที่เขากลับมาช่วงนี้บ้านเขาเนี่ยขาดส่งมาหาค่าตัวเรื่องของเรื่องมาหาค่าตัว
เขาจะปิดแล้วสิบล้านอ่ะจะปิดไม่กี่วันนี้แล้ว
อ๋อใช่ใช่ใช่กูจะปิดแล้ว
จะปิดแล้ว
ตอนนี้กูมีแสงมาเป็นของตัวเอง
ไม่หิวแล้วอิ่มปื้อ
มันไม่หิวแล้วกูมีแล้ว
พี่อนาคตเพื่อนผมก็น่าจะกินอาหารทางสายอ่ะ
แกชอบชอบเส้นสาย
พี่เดี๋ยวตอนที่พี่ปั่นนะ ช่วยโปรตีนให้เมียมันดูด้วย เพราะอนาคตมันน่าจะกินอาหารทางสายเพื่อนผมอ่ะ
โอ้โห ไอ้สัส
คิดมาก
เล่นเล่นหนักเลยเล่นดีเลย
เส้นเลือดสมองแตก
ไม่กูถามจริงคิดถึงกูใช่ป่ะ
คิดถึงมาก
หลายเคสเลยวันนี้เล่นกูหนักเลยไอ้สัส